สวัสดีทุกคนนะวันนี้อยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน1.16.5 ใน map One Block Survival นะครับ ผมขอบอกก่อนว่าผมไม่เคยเล่น One Block เลยนะครับ คือผมไม่รู้วิธีเล่นก็คือที่รู้ก็คือขุดบล็อกข้างล่างตรงเนี้ย เพื่อที่มันจะ drop ของอะไรอย่างงี้นะเนี่ย ให้พังบล็อก ให้ทุบบล็อกที่อยู่ข้างล่างของคุณนะครับ แล้วมันก็จะ drop มาเป็น บล็อกตรงเนี้ยมันจะสุ่มมาเรื่อยๆนะแบบว่ามีกล่องอะไรอย่างงี้มั้งนะครับที่ผมเคยเห็นดูคนอื่นเขาเล่นอยู่นะครับ โอเค อันนี้ผมลืมเปลี่ยน skin ไม่เป็นไร ก็คือไม่เล่นเวอร์ชัน Java นานนะครับ เดี๋ยวลองทุบก่อนเลยแล้วกันปึ๊บ มันก็จะ drop ดิน แล้วบล็อกมันก็จะ regenerate ใหม่ก็คือจะเกิดใหม่นะครับ มันเป็นบล็อกที่ไม่มีสิ้นสุดนะครับ เป็น infinity แล้วก็ spawn มากกว่าดินด้วย ก็คือมีอย่างอื่นด้วย เช่นไม้อะไรอย่างงี้นะครับเนี่ยขุดไปเรื่อยมันก็จะ drop ไม้มา แล้วก็มีกล่องด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็ chest สามารถเกิดได้ด้วยนะครับเนี่ยผมกดมาจะมีแอปเปิลแล้วผมทุบก็จะได้ chest มานะครับ แล้วก็ขยายพื้นที่อยู่ของคุณ อันนี้มี 10 phase นะครับ มีอยู่ 10 phase แต่ละ phase จะมีธีมของมัน แล้วก็ phase แรกก็คือ phase plant นะครับ เฮ้ย เอ้า หมูตก ไม่ หมูมันตกทีนี้นะครับ มันเกิดมาปุ๊บเนี่ย สามารถเกิดม็อบได้ด้วย แล้วก็พวกบล็อกอะไรพวกนี้นะครับ ได้ทั้งม็อบและบล็อก แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยสามารถบล็อกที่ rare ๆสามารถเกิดได้ด้วยนะ ผมขยายกันนะ ปึ๊บ หมูมันจะได้ไม่ตกเหมือนเมื่อกี้ เดี๋ยวก็ทำโต๊ะ craft นะครับ อ๋อ สามารถไป other dimension ได้ป่ะเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันมือขุดเพลิน แต่อย่าลืมนะว่า ให้เอากล่อง เอ้ยไม่ใช่เอาของคุณไว้ในกล่องด้วย อันนี้มีแต่แอปเปิลนะครับ ถ้าคุณตก ไอเทมทั้งหมดของคุณจะหายไป ก็คือจะ drop ก็คือมันจะไม่ keep มันจะไม่ keep inventory ให้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ craft ขวานกับไอ้นั่นแหละ pickaxe เอ้ยไม่ใช่แบบที่ขุดดิน อ๋อเผื่อกด shift ไม่เป็นไร ช่างมันเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับปึ๊บ ผมจะ craft ไอ้ที่ขุดดินก่อนเพราะว่า มันใช้เยอะสุดนะครับ เอาไว้ขยายพื้นที่ได้ ผม craft pickaxe เผื่อไว้กันเพราะมันต้องมีหิน drop แหละมั้งนะครับ แล้วก็ขวานด้วย เอา craft มาให้หมดเลยแหละ monster มันน่ายังไม่เกิดในช่วงแรกๆนะ เพราะว่า ผมยังอยู่ใกล้แถวๆนี้อยู่ มันคงไม่มาเกิดตรงหน้าหรอก โอ้ แล้วก็ พวก gravel อะไรพวกนี้มันจะหล่นลงไปนะ ก็คือมันจะหล่นลงไปล่างนู้นเลย ให้วางบล็อกข้างใต้ของบล็อก infinity นี้ ดีนะมันมีทิปให้ด้วย แล้วก็ไอเทมแต่ละอย่างจะ จะช่วยคุณได้อย่างเช่นน้ำเนี่ยมัน drop น้ำด้วยตะกี้ <laughs> กำลังนั่งหาวิธีอยู่เดี๋ยวนะผมต้อง drop น้ำนี้ปุ๊บ ลงไป ลงไปอย่าตกนะ อย่าตกนะปุ๊บเอาเฮ้ยโอเค <laughs> มันเป็นกล่องไง แล้วก็เก็บน้ำมา น้ำนี่มีประโยชน์นะเดี๋ยวผมต้องเก็บใส่กล่องมาแล้วเนี่ย gravel นะครับจะได้ flint and steel ไปนรกได้พร้อมสำหรับการผจญภัยได้ยังอ่ะ แล้วก็อะไรต่ออ่ะ ฮ่าคืออะไร โอ้โอ้เดี๋ยวผมเปิดกล่อง เบนของขวัญของ Benevolent นะครับ ของขวัญของไอ้ Benevolent คือใครไม่รู้เจ้าของคนสร้างเหรอ มี torch แล้วก็ oak sapling แล้วก็ไม้มาให้นิดหน่อยนะครับ ดูดูสมมติผมขุดมันจะไม่มีตัวอะไรใต้นั้นใช่ไหมไม่มี อ๋อ ไอพวก bedrock นี้จะอัปเกรดได้นะครับ ต้องรอ10วิ พอเข้าใจได้อยู่ ดูดิมันจะอัปเกรดเป็นอะไร อัปเกรดเป็นดินมันเลย คุณเข้าสู่ phase ที่1แล้ว The Plan ก็คือถ้าให้เราดูถ้าที่ผมลองอ่านดูมั่วๆ ไปมั่วๆของผมนะครับ ก็คือ ถ้าอยู่ใน phase The Plan เนี่ย ต้นไม้กับดอกไม้มันจะโตจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ สมมติเปิด setting ได้ มี help มี change language skip มี skip phase ด้วย ผมจะไม่กด อยู่ห่างๆจากปุ่มนั้นเลย เปลี่ยนภาษา มันจะมีภาษาเยอรมันด้วยมั้งแต่ผมอ่านไม่ออกก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันต้องขอขยายนิดนึงนะครับ เอาดินเนี่ยขยายไปก่อนประหยัดทรัพยากร วางผิดอีก ฟาร์มต่อก่อนนะครับ เขาเรียกว่าฟาร์ม ฟาร์มของ ผมต้องเดินวนด้วยไม่รู้เป็นไรมันมึนหัวเนี่ย ไม่รู้มันจะ drop พวกแร่อะไรพวกนี้ เอ้ยมีดินอะไรเนี่ย เอาหาย อ๋อ มันจะ drop ดินธรรมดาใช่ไหมโอเค นี่คืออะไร ผมลืมชื่อแล้ว เกป่ะ เอ้ยไม่ใช่ เคนั่นแหละ มี drop แตงโมด้วย แตงโมนี่เอามาเป็นอาหารได้นะครับ โอ้โห หมูมา ผมฆ่าดีไหม ผมฆ่าดีไหม ผมจะกด shift ไปตลอดเวลาเดิน มันอันตราย ไม่ต้องฆ่าหรือจะฆ่าดีเอาไม่ต้องฆ่าหรอก เอามันไว้เป็นเพื่อนนะครับ เคแก เออวัวมาอีกตัวหนึ่ง เอามันไว้เป็นเพื่อนนี่แหละ เดี๋ยวผมขอต่อดินก่อน เดี๋ยวมันตก ต่อดินให้มัน แต่มันคงไม่โง่ขนาดเดินตกลงไปมั้ง นอกจากผมจะไปดันมัน แต่คนเล่นเนี่ยจะโง่เดินตกเอง โอ้มี leather ให้ด้วยนะครับ ไอเนี่ย ไอหนัง ลืมชื่อภาษาไทยเฉยเลย หนังวัว แล้วก็ทุบกล่องนะ ผมวางกล่องก่อน กล่องมีอยู่หือเยอะมากเลย สี่กล่องมารวมกัน คือยังไงเนี่ย อ๋อ plant chest สมมติผมวางไง วางก็เก็บของได้ปกติใช่ไหมแต่ชื่อมันเปลี่ยนเฉยอ๋อมันเชื่อมกันไม่ได้นี่ งั้นก็วางมันไปอย่างนี้แหละนะครับอันนี้เชสของไอของขวัญของไอเบโนโวเลนนะครับซึ่งมันน่าจะเชื่อมกันไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ มันก็เชื่อมกันไม่ได้คืออะไรเนี่ย หรือไม่เชื่อม หรือบั๊ก ต้องขอวางทางที่มันต่างๆผมวางไว้ตรงนี้ อ๋อมันเชื่อมให้เฉย สงสัยมันบั๊กมั้งนะครับ อันนี้ก็น่าจะเชื่อมได้สิได้นะครับผมเก็บของก่อนแล้วกันเก็บอันนี้ วูนี่เก็บไว้พวกไม้อาหารอะไรพวกนี้เก็บไว้นะเพราะมันจำเป็นก็คือถ้าหายขึ้นมาคือเสียดาย ไก่ไข่ไก่นี่เก็บไปหมดแล้วแหละ ทอดเดี๋ยวปักไว้ เชสนี่ก็เก็บเพื่ออะไรไม่รู้ น้ำนี่ก็เก็บเพราะมันสำคัญมากๆน้ำนี่สำคัญที่สุดเลย แค่นี้แหละดินกับไม้หาง่ายนะครับ ปักไว้เลยไว้ ตรงนี้แล้วกันนะครับผมนั่งขุดต่อก่อนนะผมเพื่อความปลอดภัยนะหนึ่ง ผมมันจะเป็นการสิ้นเปลืองไหมมันไม่สิ้นหรอก เอามา แล้วผมก็จะทำ ไม้สติ๊กสิ เดี๋ยวนะมันต้องทำยังไงนะลืมละ ไม้สติ๊กด้วยแล้วก็ไม้ปกติด้วย ปึ๊บปึ๊บ ยังไงนะวางเป็นเปิดสูตรคราฟเลยใช้คราฟอย่างนี้ผมลืมวิธีไงเอามาให้หมดได้ไหม เอามาให้หมดเลย อ๋อมันเป็นคราฟอย่างงี้ผมต้องกดรัวๆเอามาให้หมด30อันพอนะครับพอแหละ พอจะวางรั้วครอบสักแป๊บสักนิดนึง เพื่อความปลอดภัย ที่แน่ใจว่าผมจะไม่เดินตกนะครับเฮ้ยมันบังเนี่ยลบ อย่างนี้นะเดี๋ยวผมขอคราฟประตูมันคราฟยังไงนะ ไอประตูรั้วเนี่ย นี่ไง ใช้ไม้ stick ไม่พอ craft stick เพิ่ม ถ้าทำรั้วสัก4อันแล้วนะครับตัวนี้อันนึงนะเพื่อที่ผมจะออกไปต่อที่มันให้มันกว้างขึ้นไงอาจจะเป็นโซนอื่นนะอย่างนี้นะครับแล้วไก่มัน ทำอะไรของมันถ้าผมทุบมันตกนะเนี่ย วันนี้ ผมจะ นั่นดูมัน ผมทุบแล้วปล่อยมันเถอะ อย่าเดินอย่างนั้นดิ ดูมัน ปล่อยเถอะตายสักตัวคงไม่เป็นไรหรอกมั้งนะครับโอเคผมขอนั่งฟาร์มต่อแป๊บนึงนะครับ หมูมันจะเดินไปไต่รั้วเพื่ออะไรเนี่ย ผมขอฆ่าแกะนะเพราะผมจะทำเตียงมันอาจจะดูโหดร้ายแต่ผมจำเป็น แต่มันก็ไม่ได้จำขนาดนั้นแค่อยากฆ่า <laughs> สัตว์มันเริ่มเยอะไปแล้วผมเริ่มอยากฆ่ามันแล้วเนี่ย เอาพัง ไก่มาอีกตัวนึงแล้วดูมัน เดี๋ยวสักวันมันต้องตกตายใช่ไหม อ๋อผมรู้แล้วถ้าแต่แล้วมันจะมี phase ใช่ไหมเนี่ยเอา setting เมนูมันยังอยู่อีกนะ ปล่อยไปเถอะ help เนี่ยมันจะเนี่ย phase หนึ่งมันจะมี phase หนึ่งนะ phase หนึ่งก็คือ the pan มันจะ drop แต่ของพวกไม้ที่มันอยู่ในป่าพวกไม้ดินแล้วก็พวกกล่องอะไรพวกนี้นะที่มีแบบพวก sapling อยู่ข้างในมันจะมี phase ศูนย์คือ tutorial แล้ว phase ต่อไปอาจจะเป็นแบบ phase หินยุคหินอะไรแบบนี้มันก็จะ drop แต่หินแล้วก็แร่อะไรพวกนี้โอเคผมรู้แล้วแล้วแต่ละ phase มันยาวกี่เนี่ย บล็อกที่มีก็คือ birch log K แล้วก็ melon podzol นี่คืออะไรไม่รู้นะ pumpkin มี item ที่ drop ก็คือ birch sapling carrot leather melon seed ก็คือพวกพืชผักอะไรพวกนี้นะครับ และพวกม็อบก็คือมี chicken cow sheep และพวกแกะ ไก่แล้วก็ วัวนะครับ อย่างอื่นยังไม่มีบอก ไม่รู้ว่ามันกี่นาทีกี่วันนะ ถึงจะเข้า phase 2นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ปล่อยไปก่อนนั่นเล่นไปเรื่อยๆแหละ เอาเผลอไปตีมันโทษ <laughs> แกะมันยังไม่ drop อีกนะนั่น เบก็เอ benevolent อีกแก มันให้ของขวัญเรา มีให้การ์ดบล็อกมาด้วย เอานี่ไงมันจะอัปเกรดเนี่ยดูมันจะเข้า phase 2เปล่าเดี๋ยวนะขอดูแป๊บ เอาไข่มัน drop ไก่ มันอย่างเงี้ยมันเหมือนจะบ่งสัญญาณว่ามันจะเข้า phase 2เปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ3 2 1 0นั่นไงเข้า phase 2จริงด้วย The Underground The ใต้ดินนะครับ เอา The มาเพื่อ มี monster ด้วยในที่มันมืดดูขอเปิด help แป๊บ เนี่ย บล็อกที่ drop คือหิน andesite แร่ถ่านนะครับ แล้วก็หิน diorite ดิน แล้วก็หินแกรไนต์แล้วก็เหล็กนะครับ แล้วก็หิน แล้วก็ item ใหม่ก็คือ เห็ดสีเทานะครับเห็ดสี <laughs> น้ำตาล แล้วก็ ถ่านนะครับ แล้วก็ feather นี่ขนนกใช่ไหมผมลืมคำแปลแล้วใช่แหละ แล้วก็เห็ดสีแดง spruce sapling นะครับ ต้นอ่อนต้น spruce แล้วก็พวก string mob มันจะเกิด mob นอนเขียว creeper แล้วก็ mushroom rabbit spider ที่อันตรายคือน้อนเขียวนะครับ แล้วก็ซอมบี้แล้วก็ spider นี่แหละ อันตรายสุด โอเค ผมลองขุดสักบล็อกหนึ่ง ได้ใช้แล้ว อุตส่าห์ craft มา ปึ๊บ ดูดิมันจะ drop น้อน ผมต้อง craft ดาบ ใช่ แม่โดนน้อนเขียวตีตายแน่ ดาบไม่ใช่ craft อย่างงี้ดิ ดาบหินเลยไอ้ดาบเนี่ยถูกแล้ว ดาบหินเลย ทำตุ้มขึ้นมานะ <laughs> ผมนี่ถอยไกลๆเลย อย่านะ มันไม่รู้มันทำให้ เดี๋ยวผมขอทับ มันไม่ให้นั่นใช่ไหมโอเคผมเช็คไม่ได้แต่น้องเขียว drop นะอย่าพึ่ง เอา drop แต่หินเลยทีนี้ เอานี่ถ่านมาแล้วนะครับ โอเค ผมจบคลิปก่อนแล้วกันนะครับผมคลิปละ phase แล้วกันหรือไม่ก็2คลิป phase หนึ่ง แต่อันนี้เป็น part แรกอาจจะยาวนิดหน่อยนะแล้วมันออกไปทำอะไรข้างนอกอ่ะเดี๋ยวก็ตาย โอเคผมขอเก็บหิน เก็บอาหารนะเนี่ยอาหารจำเป็นนะถ่านอะไรพวกนี้ เคนี่เต็มเลย พวกไม้นี่ก็เก็บไว้แล้วกันนะครับเพราะยังไม่ได้ใช้อะไร กล่องนี้ก็เก็บไว้เหมือนกันเก็บทั้งหมดนี่แหละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะถ้าใครอยากผมเล่นต่อก็กดไลค์กันเยอะแล้วคอมเมนต์มาได้นะครับโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์คู่กับ Minecraft Bedrock Edition เวอร์ชัน 1.8 1.18.1 นะครับมั้งนะครับ นั่นแหละจะเป็นโปรเจกต์คู่กัน เดี๋ยวจะมาเล่นต่อสลับอาทิตย์ละคลิปแล้วกันนะครับ part นี้เราเล่น phase 1นะก็คือ phase The Plan นะครับที่ drop พวกไม้แล้วก็ดินอะไรพวกนี้นะครับ phase แล้วก็ part น่าจะเป็น phase 2คือ The Underground The Underground นะครับจะ drop พวกน้องเขียวด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้กันนะถ้าใครผมพูดไปแล้วเนี่ยขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยในโลกภายนอกนะครับบ๊ายบายครับผม